เคยได้ยินเรื่องอุบาสุเตะไหม นี่คือประเพณีสุดดาร์กของญี่ปุ่นโบราณ ที่ลูกต้องแบกพ่อแม่แก่ๆ ไปปล่อยทิ้งในป่าลึก ฟังดูโหดร้าย แต่มันมีที่มาจากยุคข้าวยากหมากแพง เมื่ออาหารไม่พอเลี้ยงทุกคน ขุนนางจึงออกกฎหมายสุดอำมหิตให้กำจัดคนแก่ที่อายุเกิน 70 เพื่อลดจำนวนปากท้อง ใครขัดขืนมีโทษตาย แต่ใครทำตาม จะได้รับการยกย่องว่าเสียสละเพื่อส่วนรวม เรื่องเล่าขานถึงความโหดร้ายนี้ ถูกบันทึกในบทกวีและตำนานมากมาย อย่างเรื่องของชายหนุ่มที่ต้องแบกแม่ขึ้นเขาไปทิ้ง แต่ระหว่างทางแม่กลับหักกิ่งไม้ทำเครื่องหมายให้ลูกชาย กลัวว่าลูกจะหลงป่า ความรักของแม่ทำให้ลูกชายสำนึกผิด พากลับบ้านและซ่อนแม่ไว้ ต่อมาเมืองเกิดวิกฤต เจ้าเมืองข้างเคียงส่งปริศนาม้าแม่ลูกมาท้าทาย ซึ่งเป็นการประลองปัญญาอย่างหนึ่ง แต่ทว่าทั้งเมืองไม่มีใครตอบได้ จนแม่ของชายหนุ่มเฉลยวิธีง่ายๆ ทำให้เจ้าเมืองไม่เสียหน้า เจ้าเมืองจึงยกเลิกประเพณีอุบาสุเตะ เพราะเห็นว่าคนแก่ก็มีปัญญา แต่รู้หรือไม่ อุบาสุเตะกำลังจะกลับมาในรูปแบบใหม่ ไม่ใช่การทิ้งในป่า แต่เป็นการทอดทิ้งผู้สูงอายุไว้ตามโรงพยาบาล บ้านพักคนชรา ด้วยภาระทางเศรษฐกิจและสังคมที่ถาโถม